สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ part น้ำแข็งกันนะครับ ตอนนี้ผมได้พลังใหม่มาแล้ว พลังนั้นก็คือพลัง surf นะครับ นี่ โอ้โห อย่างเฟี้ยว โอ้โห เป็นไง โอ้โห เท่มาก โอ้โห นี่ โอ้โห จ้าบป่ะ ดูดิ โอ้โห มี surf งอ นี่หมุนทีหนึ่ง นี่ ดิฟดิฟ นี่ เอ้ย มีท่าด้วย นี่ เป็นไง โอ้ย เลยเลยเลยไหลไหลไหล โอ้จะตัวเขียว โอ้ มันอยู่ในเทพนิยาย <laughs> โอ้ไปไปไปกูเล่นวันนี้คงไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟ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 ไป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 วิว นี่ มีเซิร์ฟให้เราเล่นนะครับ มีเซิร์ฟให้เราเล่นอีกแล้ว มีเซิร์ฟให้เราเล่นอีกแล้ว สามสองหนึ่งกระโดดปิ้ว งอ มีสุดเจ๋ง อันนี้ก็ไม่มี อืม โอ้ เกมทำออกมาดีมากเลยนะฮะ ไปไปตรงตรงยาวๆเลย เห็นอย่างนี้บังคับยากอยู่นะ <laughs> อย่าคิดว่ามาง่ายๆนะฮะ เห็นอย่างนี้บังคับยากอยู่นะฮะ ฟิวโอ้โห slow motion โอ้โห นี่ โอ้ อ๋อ นี่ไง ถึงแล้ว ถึง story แล้ว โอ้ สุดยอด เซย่าวัลลี่เหรอใช่เซย่าเซย่าวัลลี่ โอ้สุดยอด ไปทักทายน้องน้องสัตว์ประหลาดหน่อย กูจะเรียกเต่าเขาไม่รู้มันคือเต่าหรือมันคือตัวอะไร โอ้ มาโบลัส เฮ้ยน้องนั่ง สวัสดีเมื่อยเอาหลับแล้วเฮ้ย หลับเฉย <laughs> หลับเฉยนะฮะ โอ้ นั่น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 เจอน้องสองตัวแล้ว โอ้เจ๋งมาก นี่ หลับซะเจ้าหนู หลับซะ อืมหลับซะ ไปครับ ชอบท่าเนี้ยเนี่ยดูนะกระโดดพุ่งแล้วก็เซิร์ฟ เห็นปะ กระโดดก็เซิร์ฟ ตัวอะไรอ่ะ โอ้เจ๋งมากนะครับ พุ่งเซิร์ฟ สำรวจก่อนสำรวจ พุ่งเซิร์ฟ นี่มีตรงนี้หนึ่งอันนะฮะก็มีตรงนี้ พุ่ง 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 เจ๋งว่ะ เซิร์ฟ นี่ เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยแสดงว่าเราต้องมาทำภารกิจตรงนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห สุดยอดครับผมนั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ